เพื่อนๆครับวันนี้ซ่อมพัดลมนะครับเหมือนเดิม ตอนนี้อาการก็คือไม่รู้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นพัดลมของชาร์ปนะครับเป็นรุ่นใหญ่สิบแปดนิ้วนะครับเนี่ย รุ่นใหญ่ครับลักษณะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันครับว่าเป็นยังไงครับ แล้วก็เสียบปลั๊กครับผม กดเบอร์ดูครับ อาการก็คือหมุนค่อยนะครับนี่เบอร์หนึ่งนะครับหมุนเอื่อยนะครับไม่มีแรงเนาะ ก็แสดงว่าขดลวดยังดีอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่มีแรงเนาะ นี่ครับมันหมุนเอื่อยอยู่โอเคอย่างนี้เราก็ถอดปลั๊กครับแล้วก็ เทคนิคการซ่อมก็เดี๋ยวมาดูกันครับเล็กน้อยๆอันดับแรกเราก็ ครับถอดตะแกรงออกก่อนครับผม ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะล็อกไว้นี่ครับโอ้โหล็อกอย่างดีเลยครับแน่นตับเลย แล้วก็กดออกนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตะแกรงออกนะครับ แล้วก็มาหมุนดูใบนะครับเนี่ย ใบใบหมุนดีมากเลยครับผม เอ่อถ้าใบหมุนดีอย่างนี้นะครับเรา เอาเป็นว่าเราเคสเฉยๆเราลองมาเปลี่ยน C ดูก่อนนะครับ นะครับ คือรุ่นสิบแปดนิ้วของชาร์ปนี่ครับส่วนมากมันจะเป็นอาการของ C เสื่อมนะครับ ตัวนี้เราก็ถอดตรงนี้ออกกับตรงนี้ออกสองอย่างเองครับผมเดี๋ยวถอดออกเลยครับ ครับเพื่อนครับมันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับเราใช้ไขควงปรับแบนนะครับเข้าไปงัดตรงนี้นะครับ อสอดเข้าไปในรูนี้ก็ได้ครับแล้วก็ทะลุออกไปนะครับมันจะอยู่งี้เนาะ เราก็ใช้อยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเรางัดตรงนี้ไม่ออกนะครับ เราใช้ไขควงครับสอดเข้าไปตรงนี้นะครับครับ แล้วก็หมุนครับแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ครับ มันจะดึงออกมา ทีนี้เรามาดู C ครับ สำหรับ C ตัวนี้นะครับเป็น C เท่าไหร่แล้วเราดูกันนะครับ C หนึ่งจุดแปด นะครับนี่ตรงนี้เนาะ เอ่อแกนไม่เสียนะครับแกนดีอยู่ แล้วเราเอา C ออกมาวัดโดยการถอดออกมานะครับนี่เอาน็อตออกแล้วก็ตัดสายออกมาเลยครับ ครับเพื่อนครับมันจะมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดแปด ดูอย่างนี้นะครับเพื่อนครับนี่ นี่ครับ หนึ่งจุดแปด เห็นชัดเจนเลยครับ ตัดออกเลยครับสองเส้นเลย ก็ไม่ต้องสนใจว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับนี่เราตัดออกงี้เลยเนาะ ทีนี้เราจะมาวัดดูนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ เรามาวัดดูนะครับว่า อ่า มันเหลือกี่ไมโครนะครับจาก หนึ่งจุดแปด สำหรับ C อ่ามิเตอร์ที่วัดหนึ่งวัดไมโครได้นะครับง่ายๆเลยครับมันจะมีสัญลักษณ์ เป็นลูกศรนะครับตัวนี้ครับที่ขีดสองขีดชนกันนี้ถ้าบริเวณกลมๆนี้ครับเจอลูกขีดอ่าตัวขีดตรงนี้แสดงว่ามีวัดเจ้าตัว C ได้นะครับ อ่าก็ไม่ยากครับเราตั้งมาย่านนี้นะครับแล้วก็เรามันจะ reset ขึ้นมาตัว N กับ F อยู่ตรงหัวมุมนี้นะครับนี่หรือว่าบางเครื่องนะครับมันขึ้น run ให้เราเห็นเลยนะครับว่า อ่าเครื่องนี้มันวัดได้นะครับ แล้วก็เราดูที่หน้าปัดนะครับ ครับผม พอ เราตั้งในย่านนี้แล้วนะครับ ซ้ายขวาได้นะครับ ไม่ต้องกำหนดว่าทางไหนนะครับ เราก็วัดเลยครับ สามร้อยหกสิบห้าอ่ะมั่วแล้วครับ ตัวนี้ไม่ใช่แล้วครับผม C เสียแล้วครับผมวัดไม่ขึ้นนะครับ อ่าผมเอา C หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวใหม่มานี่ครับ หนึ่งจุดแปด เราก็ไปซื้อมาใหม่นะครับ อ่าตอนนี้ตัวละยี่สิบสี่บาทนะครับ ครับ หนึ่งจุดแปด ยู เอฟ นะครับ จากร้านอมรนะครับ ตอนนี้ร้านอมรปิดนะครับ วัดซ้ายขวาได้ครับ ข้างไหนก็ได้เนาะเราไม่ต้องกำหนดสีดำสีแดงนะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดแปดสี่สี่ นะครับ เกินไม่เป็นไรนะครับ ขาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเช่นกันนะครับ แล้วใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะกินหมูแล้วครับผม เพราะว่า C น่าจะเสียนะครับ ที่เกิดอาการอ่ามันไม่หมุนนะครับ อ่าเช่นเดียวกันนะครับ เวลาเราต่อต่อตรงนี้เนาะ นี่ครับ ต่อสายครับ มัน มันจะมีสองเส้นนะครับ สีดำสีแดงนะครับ เราก็สลับขั้วครับ ซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับ เราก็ปอกสายแล้วก็ต่อเลยครับ เดี๋ยวผมไปขั้นตอนการต่อเรียบร้อยนะครับ ซ้ายขวาได้นะครับ ครับเพื่อนๆครับนี่ครับต่อแล้วก็ใส่ท่อหดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่อหดก็ เส้นละห้าบาทนะครับ เราซื้อมา ทีนี้ปัญหาของผมคือน็อตตรงนี้ไขไม่ออกที่ล็อกตัวนี้อยู่นะครับ ทีนี้เราก็เอา เอาตัวล็อกก็ได้ครับมาล็อกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มันไม่ไปไหนแล้วครับผม ครับผมก็ล็อกไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ แล้วก็ประกอบเข้า อ่าเดี๋ยวผมจะลองเทสดูก่อนนะครับว่า มันใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็เสียบปลั๊กก่อนนะครับ นี่ครับ เบอร์หนึ่งครับนี่ ครับ นี่ครับเบอร์หนึ่งหมุนแล้วครับผม นี่ครับเบอร์หนึ่งเนาะ นี่เบอร์สองครับ นี่ครับเบอร์สามครับผม โอเคไม่มีเสียงเอียดเสียงอาร์ตแล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สายก็เราไม่ต้องทำนะครับ เพราะว่ามันสายได้ปกติแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แรงกิ้วเลยครับผม โอเค กินหมูครับ เครื่องนี้นะครับ ปิดครับผม ถอดปลั๊กออกแล้วก็ประกอบเลยครับ ครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ ส่งลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ง่ายๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ